โอ้โห นี่นะครับ วันนี้เราทำการนะครับ หรือนะครับ จะแจ้งเพื่อนๆนะครับ หรือว่า เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวขอแจ้งก่อนนะครับ ตอนนี้เธอเป็นไงเธอ ไป
จ้ะ
นี่ ตอนนี้ทำอะไรกัน
ว่า เรากำลังรื้อร้านแบบใหม่ทั้งระบบเลยค่ะทุกคนงานใหญ่มากนะคะ
งานใหญ่มาก เดี๋ยวพาดูคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะปิดไปโซนหนึ่งนะครับ ใครที่มาหน้าร้านทำไงเธอ ก็อาจจะเลือกในโซนของถม
ก็
โซนในร้านนะครับ ตอนนี้อาจจะรกมากนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะตอนนี้ของรื้อลงทุกแผงนะครับ อัปเดตให้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งเพื่อนๆให้นะครับ ใครจะมาสิ้นลงสิ้นเดือนนะครับ มาได้นะครับ แต่ก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ ผมบอกเลย เพราะของจะรื้อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือน
รื้อแล้วก็ทับทับกันไว้
รื้อล่าทับทับทับนะครับ เดี๋ยวเราจัดร้านใหม่แล้วก็จัดระบบใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ หลายๆอย่างนะครับ
อ้าวแล้วน้องมันเอา
เดี๋ยวลอง ไม่เป็นไร มาตกองวันนี้ก่อน
เอาแล้วตู้เนี่ยเราขยับได้เหรอ
ตู้นี้เดี๋ยวขยับทางนี้ โอเคเสียงเสียงกันไม่เป็นไร พอเดี๋ยวเอาแผงนี้ก่อน เอามา นี่เอิญเอิญ มาทางนี้กันเลย มาทางนี้ เออกองกองทางนี้เลยไป นี่นะครับ เดี๋ยวเรือทางนี้ เรือทางนู้นนะครับ เดี๋ยวก็มาไปดูกันหน่อย
สติ๊กเกอร์
ออกเลย สติ๊กเกอร์ก็เก็บเลยหนู
วางบนนู้น
ไม่ได้ให้ตะกร้าไม่ได้ สติ๊กเกอร์ วางบนตู้ได้ไหม
เออวางบนตู้นู้น
วางบนนอนบนตู้ก็ได้
หนักไหมวะ
อืม มา นี่ครับผมงาน งานใหญ่นะครับ วันนี้ต้องงานใหญ่มาก นี่ นี่เดี๋ยวลองไปดูทางนู้นนะครับ นี่ นะครับ เก็บหมดแล้วนะครับ ไม่ใช่โดนเหมานะนี่
อุ้ยดูดิ โล่งเลย
ผมเหมามาแล้วครับ
ลง
นี่ครับคนมาเหมาครับ
นี่เหมาไปแล้วนะครับ แสนหนึ่ง ปิดไป
เขาจะเอาก็รีบมาเลย
<laughs> นี่ เดี๋ยวเราจะเหมาจัดงานไอ้นั่นครับ ไอ้นี่ก่อน เคลียร์ออกให้หมดแล้วจัดงานปีใหม่เหมือนปีนั้น
เราจะจัดงานฉลองฉลองอะไรใหม่นะไม่รู้อะ
เออ ปีใหม่ อือหือ นี่เป็นไงบ้างเธอ นี่ดูน้ำแข็งนี่โห
เออ
ฉลองแม่ใหม่ครับ
เจอ เจออันนี้ตะกร้าเดียวเป็นไงนะ
โอ้โห ตายตาย